ฉันไม่รู้ว่าตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหน ฉันกำลังอยู่ในโลก เหมือนกับหลุดเข้ามาในอะไรสักอย่าง เอาเถอะ และนี่คือเรื่องราวที่จะเกิดขึ้น เรื่องราวบ้าๆบอๆติ๊งต๊องกำลังจะเริ่มขึ้นนับจากนี้แล้ว โอ้ โอ้ย นี่มันที่ไหนเนี่ย เฮ้ย อะไรอะ
สวัสดีโฮสต์ ฉันคือระบบ
ระบบเหรอ
ใช่ ตอนนี้โฮสต์กำลังอยู่ในเกมกากๆที่โฮสต์สร้างขึ้นแหละ เป็นไงล่ะ
นี่ฉันอยู่ในเกมกากๆที่ฉันสร้างเหรอเนี่ย โอ้ยตายอะ แล้วต้องทำอะไรอะ
ไม่มีอะไรมาก สิ่งที่โฮสต์ต้องทำก็แค่เคลียร์ภารกิจในเกมให้ครบ หลังจากเคลียร์เสร็จโฮสต์ก็จะได้รับเงินรางวัล 200 บาท
200ก็ยังดีกว่าไม่ได้แล้วนะ ถ้างั้นสิ่งที่ฉันต้องทำก็แค่เคลียร์เกมโง่ๆที่ฉันสร้างขึ้น แล้วก็ออกไปได้ รับเงิน200
ถูกต้อง มีอะไรอยากจะถามเพิ่มไหมคะ โฮสต์
คิดว่าไม่น่ามีคำถามแล้วนะ ไม่อะ หมอนั่นใคร โอเค ถ้างั้นก็คงต้องเริ่มจาก Survey Map ก่อน เหมือนว่านี่จะเป็นห้องนอนที่ฉันสร้างขึ้นมาในเกมสินะ โอ้ มีระบบ Physical Now ซะด้วย ถ้างั้นก็ต้องออกจากห้องก่อน นี่อยู่ชั้น2อันนี้ถ้างั้นก็สำรวจแมปจากชั้น2ก่อนแล้วกัน เฮ้ย นี่มันไอเทมในเกมนี่ ทำแบบนี้ได้ด้วยฮะ มันจะมีประตูตรงนี้ฮะ อะไรกันล่ะเนี่ย เหมือนมันจะล็อกอยู่ ถ้างั้นก็อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันแล้วกัน แต่ฉันออกแบบเกมนี้มาเป็นเกมแนวยิง RPG ไม่ใช่เหรอ แต่ไม่เห็นมีศัตรูสักตัวเลย มันถึงอาจถึงเวลาที่ต้องลงแล้วมั้ง หวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่แมปที่นี่สวยดีนะเนี่ย นี่ขนาดเป็นเกมเก่าที่ฉันสร้างขึ้นนะ มีเสียงอะไรด้วย
เดี๋ยวนะ นี่มัน
บ้านชัดๆ ไม่ใช่บ้านร้างด้วย ครัวยังมีไฟเปิดอยู่เลย มีทางออกด้วย โอเค ภารกิจอยู่ข้างนอกสินะ ถ้างั้นก็ เฮ้ยลงโว้ย
มี NPC ด้วย เจอแล้วตัวสุดท้าย mission clear นี่เหรอบ้าน ถ้างั้นก็ต้อง survey สักหน่อย เอ๊ะ เสร็จภารกิจที่1ยังมีภารกิจอีกสองอย่าง รอรับภารกิจ ถ้างั้นก็สำรวจ map รอแล้วกัน เป็นขอบเขต map สินะ ภารกิจที่2มาแล้ว ภารกิจที่2เริ่มแล้ว ฮะ เปลี่ยนเป็นหมู่ 1แล้วเตรียมเช็คชื่อตัวละครให้ครบทั้ง5ตัว โอเค
Ready, steady, go. As the floors can't take no more, stuck in the groove, I'm feeling bored. As the floors can't take no more, stuck in the groove, I'm feeling bored. Ready, steady, go.
As the floors can't take no more, stuck in this groove, I'm feeling bored. Let's roll. As the floors can't take no more, stuck in this groove, I'm feeling bored. Let's roll. As the floors can't take no more, stuck in this groove, I'm feeling bored. Let's roll.
เสร็จภารกิจที่สอง
As the floors can't take no more, stuck in this groove, I'm feeling bored.
ต่อไป โอ้ ภารกิจสุดท้ายมาแล้ว
Let's roll.
ทำไมต้องส่งมาแบบนี้ด้วยเนี่ย ภารกิจสุดท้ายเต้นนะ ได้ 3 2 1 let's go
Can't take no more, stuck in this groove, I'm feeling bored. Let's roll. As the floors can't take no more, stuck in this groove, I'm feeling bored. Let's roll. Ready, steady, go.
เก่งจริงๆเลยเรา โอ้ยเสร็จสักที ใช่ไหม
ยินดีด้วยนะ host ที่ทำภารกิจสำเร็จ นี่คือเงินรางวัล 200 บาท
Yes สำเร็จได้เงินมาแล้วด้วย แล้วจะออกไปยังไงอ่ะ
ง่ายๆ เดี๋ยวฉันจะเข้าไปรวมร่างกับ host แล้ว host ก็ตะโกนแปลงร่าง แค่นี้ก็ออกไปได้แล้ว
อ๋อ งี้นี่เอง เข้ามาเลย ฮึชได้เวลาฮีโร่ เหมือนจะหลุดออกมาได้จริงๆแฮะ แต่ขออย่าเข้าไปอีกเลยอ่ะจะเป็นเกมกากๆที่สร้างก็เถอะ แต่ไม่สนุกเลย ถ้างั้นก็บาย ปิดดีๆดีกว่า
สำหรับใครที่ชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ Thanks for you listening and watching me.